สวัสดีทุกคนก็ได้ฮะอยู่กับผมแบทนะฮะวันนี้มาเล่นเกม Minecraft อีกแล้ว อ่ะมืด ใช่เพิ่งเข้าเกมมาเมื่อกี้เลย เอ้ารู้ว่ามันมืดหรือไม่มืดวะเนี่ย รู้ เอาของเก็บก่อนแล้วกันนะ อืมขนแกะไว้ตรงนี้ ดินเด้อ ดินใส่ไว้ตรงนี้ก่อนหินฝากไว้ บันไดสแลบ ถัง โอเคประมาณนี้ก่อน โอเคมืดยังมืดแล้วนอน <coughs> โอเควันวันนี้เราก็จะมาไม่ใช่มากะเอ่อ ขอพูดไปหนึ่งนะว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จฮะ พอดี เดี๋ยวตรงนี้ก็จะแก้ใหม่ครับจะเอาขุดตรงนี้ออกเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสะพานปกติแหละ เดินไปเรื่อยๆเนาะ เออเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่ฮะคือยังทำไม่เสร็จเพราะว่า ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะฮะ นานๆทีเข้ามาเล่นครั้งหนึ่ง ก็ผัดวันประกันพรุ่งฮะ <laughs> วันนี้เราจะมาเอ่อนึกไว้เลยนะอ๋อเราจะมาหา อเมทิจีโอด ใช่เราต้องลงถ้ำยาวๆค่ะหาอเมทิจีโอดผมต้องการไอ หิน แคลไซต์ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะหินขาวๆอ่ะ นั่นแหละหินขาวที่อยู่ตรงอเมทิจีโอด บางคนสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่เอาหินจากเออไม่ใช่ดิบล็อกควอตจากนรกแต่คือบล็อกควอตจากนรกมันขาวเกินไปฮะผมต้องการหิน ไอจากอเมทิจิโอหินแคลไซต์มั้งใช่หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันว่าจำจำชื่อว่าอะไรคือตอนนี้คือต้องลงถ้ำแล้วก็หาอุ้ยตรงนี้มีทองยังไม่ได้ขุดเลย ขุดสักหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลงลึกไปกว่านี้ คือก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะ หวังว่า อี พี นี้เราจะเจออเมทิจิโอนะผมต้องการใช้มากๆเลย ซอมบี้นี่ซอมบี้อยู่ด้านหน้า อาจจะเจอถ้ำก็ได้ ผมไม่รู้ตอนนี้ว่าวายเท่าไหร่นะผมจำวิธีการเปิดพิกัดไม่ได้ <laughs> ตอนนี้เกนชินก็เพิ่งอัปเดตไปฮะอัปเดตเมื่อวานเนาะ น่าจะใช่นะอัปเดตเมื่อวานใช่ ได้ลองผมลองเปิดไอ้ซูเมรู เปิด map อะ หนึ่ง map แล้วฮะ ก็ซูเมรูก็เปิดครบแล้วเนาะไอดีหลักนะเลยเลยอีกสามไอดี ใช่ ก็ลองไปทำเล่น quest เนื้อเรื่องดูก็สนุกฮะ quest ซูเมรู ฉากแรกฉากแรกสนุกอยู่ฉากที่สอง ก็ Curse Infestation ใช่ไหมเออ แบบอยู่ในความฝัน ซ้ำซ้อนมากมึนตึบเลย คือแบบในเรื่องมันยาวอ่ะแต่มันอยู่ที่เดิมมาเนี่ยคล้ายๆประหยัดงบอ่ะ ตอนท้ายตอนจบก็ เดาๆตามที่เล่นไปกลางๆถึงกลางๆก็จะรู้แล้วว่าความฝันของใคร โอเคผมไม่สปอยแล้วกันนะเนื่องจากพวกคุณไปเล่นเอง แต่ส่วนใหญ่ก็จะก็จะถูกยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ประมาณนี้หรือสตรีมเมอร์ นั่งไลฟ์สดแล้วก็ เล่นในเรื่องไปแล้วล่ะคนที่ยังไม่ได้เล่นก็แบบโอ้ เขาเฉยๆกันหมดแหละ โอเค เอ่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณคุณด้วยนะที่กดเข้ามาดูกันเนาะคนดูแปดสิบห้าคนไม่รู้เหมือนกันมาได้ไงนะฮะ ก็ ขอบคุณกันด้วยฮะแต่ตอนนี้คือเราจะขึ้นมาทำไมเนี่ยเพื่ออะไรวะ เออเออคุณลงไปต่อ ก็แต่ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เลยนะอยากอ่านคอมเมนต์นะแต่คือไม่มีฮะ แล้วก็ไอคลิปนั้นผมก็โดนลิขสิทธิ์ไปหนึ่งตัวฮะเป็นลิขสิทธิ์เพลงแต่ไม่ถึงขั้นอันตรายฮะลิขสิทธิ์เพลงก็เขา อนุญาตให้ใช้ แต่คือไม่แต่ถ้าหากเป็น หากอะไรเป็น partner กับ YouTube ก็ คลิปนั้นไม่โดนลบหรอกฮะแต่คือมันไม่ติดเหลืองหรอกช่องอะ แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะอันนี้ไงคลิปนั้นจะไม่สร้างรายได้ได้แต่คือคลิปมันมีคนดูเยอะนะผมก็เลยว่า ไปปล่อยไปเถอะสักครั้งหนึ่ง ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมผมติดลิขสิทธิ์แล้วคนดูมันเยอะมากเลยนะ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเพลงแล้วกันนะเพลง เพลงไอ เอ่อคลิปอะ ผมชอบเพลงแนวยุคกลางนะอีกอย่างผมฟังเพลงนั้นแล้วผมรู้สึกชอบแค่นั้นเองผมเลยมาประกอบคลิปฮะ อีกอย่างมันเอ่อในเว็บมันอนุญาตให้สามารถใช้ได้ไง มันก็ใช้ได้ก็ใช้ได้จริงนะแต่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็ตอนนี้มันก็สร้างไม่ได้อยู่แล้วก็ เล่นๆไปเถอะอย่างน้อยอย่างน้อยก็ไม่ติดเหลืองอะ ถือว่าแค่โดนลิขสิทธิ์แล้วก็ติดเขียวแค่นั้นเอง ถือว่าผ่านอยู่ แต่ตอนนี้ก็คุณเมืองหาเขาไม่จีโอนะต้องผลยาวๆฮะ วันนี้ก็สปีดคลิปก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม่ได้ยินเสียงแม่มดด้วยเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งขวาตอนนี้ฝั่งฝั่งของเราตอนนี้นะฝั่งฝั่งฝั่งขวาจอจอ เออ จำวิธีการเปิดพิกัดไม่ได้เดี๋ยวช่างมาเถอะตอนนี้ก็เล่นได้ไปก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะต่อบล็อกขึ้นบนฟ้าเนาะ โอเค speed คลิปต่อเลย หาไปที่จีโอ เฮ้ย pickaxe แตกเรียบร้อย นี่ไงมีพีไออันหนึ่งเออยังมีสำรองว่ะเฮียแม่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยรอบคอบจริงๆเลยเรา คนก่อนรอบคอบมาก หวังว่าจะเจอ diamond สักอันนะ โอ้เจอกว่าเหรอ เออผมมีอะไรจะมาพูดก่อนแล้วกันนะ คือว่า เออการไอเนี่ยอัดคลิปผมจะอัดคลิปแค่คลิปละหนึ่งชั่วโมงนะฮะหนึ่งชั่วโมงมันก็ในมือถือมันล่อไปสามกิกนะ สามกิกสามกิกก็พื้นที่มันเป็นกินพื้นที่ไงกิกะบิตอ่ะเออ กินไปสามกิกผมก็คลิปละหนึ่งชั่วโมงนะฮะที่ผมจะอัดเนาะแล้วตัดมาจะเหลือนิดเดียวเองฮะ แต่คือผมไม่อยากอัดยาวเนาะ ผมก็บอกว่าแค่หนึ่งชั่วโมงอะเอ้ยเรือ redstone ต้องเก็บไว้อะเพื่อในอนาคตเราอาจจะแบบฉลาดขึ้นแล้วแบบ อยู่ดีว่าวิวัฒนาวิวัฒนาการแล้วสามารถสร้างสิ่งของจากแบบเออ redstone มานะ แบบเครื่องจักรเออเครื่องจักรสังหาร ถ้าโชคดีก็จะเจอ diamond นะเนี่ยเฮ้ยทำไม redstone มาเยอะจังเนี่ย โอเค เลเวลยี่สิบอ่ะเก็บมาด้วยฮะ ต่อมาขึ้นไป โอเค นี่ก็ หนึ่งชั่วโมง ก็ขอบ เอ้ยลาวาลาวา โอเคผมขอกบแป๊บหนึ่งนะ กบไปก่อน เราจะข้ามลาวาไปก่อนนะทุกคนนะ โอเคกบขึ้นไปอีกนิดนึง เราจะไม่ยอมอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้ไปเราตายหาเป็นผีเข้าศาลพระภูมิไม่ใช่ดิสิผีเข้าถ้ำ โอ้พระเจ้าจะมัน ปิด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  โอเค โอเคโอเคปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวนี้คือในหัวไม่มีมุกเลยฮะก็หัวโล่งโจ้งเลย ในอย่าง ที่ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องหาหินสีขาวนั่นด้วย ที่ที่อยู่ในอเมทิสเนาะพอดีผมต้องเอามาผมจะเอามาสร้างบ้านอ่ะเจนสร้างบ้านแนวเฮ้ย diamond สร้างบ้านแนว diamond แนวยุคกลางฮะเป็นยุคกลางของฝั่งยุโรปมั้ง ก็เป็นที่คิดมาเองเนาะ ก็ที่เคยสร้างมาเป็นบ้านยุคกลางก็จำจากการที่สร้างในคอมมานะ สร้างใน พี ซี แหละเออ ปิดปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวอันตรายฮะ ตอนนี้ผมก็เจอ diamond แล้ว หนึ่งเม็ดฮะ สวยๆฮะอืม ไม่มีชิเมนต์เหรอ ลืมไปไม่ใช่ พี ซี เนี่ยมีก้อนเดียวจริงดิอ๋อ อ๋อไดไดได diamond วะ เออชิเมนต์ขึ้น Microsoft เอาจริงดิก้อนเดียวเหรอให้ตายสิซาร่า ให้เราก้อนเดียวเนี่ยนะโอ้ยแย่ว่ะ ตอนนี้เราต้องการอเมทิจิโอหวังว่าจะเจอนะตอนนี้คือหวังว่าจะขุดแล้วไปเจอถ้ำใหญ่อะ ใช่ถ้ำใหญ่ต้องการถ้ำใหญ่มาก ตอนนี้ก็ speed คลิปต่อฮะเพลงพวกนี้ถ้าเป็นเพลงแบบที่ติดลิขสิทธิ์ผมก็จะไม่ค่อยเอาลงนะผมจะไปหาเพลงจาก จากเว็บต่างๆที่สามารถใช้กับ YouTube ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับแฟนตาซี ผมชอบเพลงแนวนี้นะมันฟังเป็นดนตรีแล้วมันรู้สึกแบบชื่นบานใจมาก ชิลๆอ่ะ นี่คือ speed คลิปเลย โอเคเรียบร้อย pickaxe ผมแตกฮะ โอเคเราขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปเผาเหล็กก่อนไปเอาเหล็กมาครับเป็น pickaxe อุ๊ย เชี่ยอะไรกัดกูวะยุงนี่วะ อุ้ยมืดว่ะ หวังว่าไม่มี creeper อยู่หน้าบ้านใช่ไหม ต้องมองซ้ายมองขวา ไม่มีใช่ไหมไม่มี นอนฮะนอนก่อน ยุงกัดกูเป็นเลือดแล้วกูตบแล้วก็ลูดมาเป็นเส้นเลย เส้นสีแดงเลยนะปากกาแดงเลยเนี่ย โอเคต่อไปเราต้องการนำ pickaxe สินะ ชี้ชี้ตัวเหี้ยอะไรวะอ๋อ สวอต อ๋อสับสุดท้ายได้ด้วยโอ้เยี่ยมไปเลย โอเคเรามี diamond หนึ่งเม็ด แล้วการเหล็กเหล็กไม่มีเหรอเอาจริงดิ หรือว่าเหล็กอยู่อีกกล่องหนึ่ง อ๋อเหล็กอยู่อีกกล่องหนึ่งไม่ได้เผาโอเคเก็บไว้ redstone เก็บไว้ตรงนี้ หินก็ใส่ไว้ตรงนี้ ข้างหน้าเราต้องเอาแบบ คิดหน่อยแล้วว่าจะเอาหินดำไปทำอะไรดี สร้างปราสาทดำเหรอ ปราสาททมิฬ น่าสนใจนะ โอเค แต่คือจำวิธีการสร้างปราสาทไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวต้องไปศึกษาใน YouTube ต่อ ศึกษาแล้วก็มาสร้างอีกทีนึงอาจจะเป็นแบบ การสร้างแบบบ้านหลายๆหลังมาต่อกันก็ได้ <laughs> โอเค อันนี้ก็รอเหล็กเผาเนาะ อ่านถามว่ามันสวยไหม ถ้าสร้างเสร็จก็อาจจะสวยนะ เอ่อเรื่องหินด้านล่างนี่คือยังยังทำไม่เสร็จนะ ตรงหินด้านล่างเนี่ยผมจะพยายามทำให้หินด้านล่างนี่แบบเป็นแบบ การเทหินลงมาด้านล่างแบบธรรมชาติที่สุดฮะ เออเดี๋ยวต้อง เราเดี๋ยวโค้ดแบบเดี๋ยวก็มาเพิ่มตรงนี้อีก ตรงตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขุดออก เออเพิ่มเพิ่มขึ้นมามานะ เพิ่มแต่ละที่ แล้วก็หินขึ้นมาอาจจะต้องต่อใช้หินเยอะอยู่แล้วก็ ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแบบ เพิ่มหินรูปแบบใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเพิ่มไอหินตะไคร้อีกทีหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นน้ำเนาะ เพื่อความแบบดูดีและสมจริงขึ้น อุ้ยอุ้ย sugar cane ไม่ได้เก็บเลยนะเนี่ยเก็บหน่อยดีกว่า ไปเราลงไปด้านล่างต่อเดี๋ยวเราเก็บของให้ครบก่อนแล้วกันนะ เออ นี่ คือส่วนใหญ่คือซอมบี้ใต้น้ำมันเกิดเยอะมาก เนี่ยซอมบี้แบบส่วนใหญ่ตอนที่ผมทำไอ้ สะพานนะ คือแบบเกิดเยอะโคตรๆเลย เนี่ย มันชอบเกิดตรงแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะไม่เกิดอีกแล้วนะ เออ ผมก็เลยแบบตบได้หอยมาตบได้ไทเดนมานะไทเดนก็ได้จากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็เริ่มถนัดกับเออเวอร์ชันมือถือแล้วนะตอนลงอะลงไวตอนขึ้นอะขึ้นช้า โคตรดีอะเกมนี้ ปักทอดฮะปักตรงนี้ เพื่อความสว่างครับผมไม่อยากให้ monster เกิด แล้วไปทุบทำไมล่ะเฮ้ย โอเคคุณไปต่อฮะ pickaxe ไม่ได้เอ็นช้าก็งี้แหละมันขุดช้าเออ อีกอย่างนะ กว่าจะเจอเพชรแต่เราก็นี่แบบดวงต้องดีดวงดวงเมื่อกี้ดีมากแต่ก็ ย่อยสลายไปในพริบตา หายไปเลย โอ้เจอลาวาอีกแล้ว ลาวานี่คือถือว่าเป็นทรัพยากรที่ดีมากตอนที่เรายังไม่มีนรกนะ เราไม่ใช่มีนรกเลยเรายังไม่ได้ไปนรกเนาะ ผมว่ามันมีตัวอะไรมาจะเอ๋ข้านะ โอเค ตัวดีไม่มีอะไร มีเพชรปะ มีแอบไหมแบบเนียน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  เนียนมากๆไปนะโอเคไม่มีเราก็ต่อไปเลยนะ แต่เว้นไว้ตรงนี้เนื่องจากเราจะแบบเก็บไว้เป็น ว่ามีเราตรงนี้นะว่าจะเอาไปใช้งานไง เออใกล้ๆบ้านลงมาก็ลึกอยู่เหมือนกัน โอ้ตอนนี้ยี่สิบนาทีล่อไป หนึ่งกิกกว่า ตอนแรกก็ติด Tower of Fantasy อ่ะ เออเล่นแต่ Tower of Fantasy Tower of Fantasy อย่างเดียวเลย คือ คือคลิป Tower of Fantasy ผมก็อยากอัดนะแต่คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัดอะไรดีตีบล็อกก็ตีประจำอ่ะคนอื่นยูทูบเบอร์คนอื่นเขาก็ทำกันแก้ปัญหาก็ทำกันเออหลายอย่างเขาทำไปหมดแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีสุ่มกาชาเหรอไม่มีตังค์ สุ่มกาชาหาเก็บเก็บฟรีคล้ายๆ Genshin พี่โอ้โหเก็บยากกว่าอีก คือแบบ ในแต่แต่เรื่องการสำรวจของเกม Tower of Fantasy ง่ายกว่า Genshin เออ อะไรดำๆอ่ะ โอ้โห diamond ไอ้ของดำอ่ะ ของของฟ้า โอ้โหหวัดดีเพื่อน ซอมบี้เยอะดิอืมตาบ เฮ้ยแครอท เอ้ยจะว่าไปบ้านเราก็มีแครอทแล้วไม่ใช่เหรอ เราแค่ไปหาชาวบ้านแล้วเราก็ได้ของแล้ว เออ เออว่ะ นี่หยังวะ มาอีกตัวหนึ่งฮะเก็บเวลฮะเอ้ยฟันอะไรอ่ะฟันอืมนี่นี่เอา potato ฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีสลามด้วยตรงแถวนี้สลามช้างเออ พระเจ้าเลยที่นี่มีสลามช้าง โอ้ ผมนี่ผมนี่ตกใจเลยนะด้านบนนี่คือบ่อลาวาขนาดเบิ่มเริ่มเทิมเลยนะเนี่ยสลามน้องสลาม thank you ครับ ดีนะที่มือไม่ใช่ซิลิโมรุนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายหาแน่ เกิดชาตินี้พี่ไม่มีดุน <laughs> น้องนาสนใจพี่ไหมเนื่องจากพี่ไม่มีดุนแล้ว โอ้ตรงนี้มีเหล็กเว้ยเก็บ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  ไปช่างช่างช่าง ช่างเมียง <laughs> ช่างเมียงปตาเฮก ช่างเลี้ยงดุนเถอะไปเราคุณเหล็กต่อดีกว่า อืมสไปดี้เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงนายใช่ไหมสไปดี้ ขอแป๊บนึงนะขอคุณเหล็กก่อนเออ แล้วนายอยู่ตรงไหนกันนะสไปดี้ มึงอย่าจำสแกกูนะมึงอยู่ไหนเนี่ย เสียง โอ้หวัดดีพี่เกลผมขอกระดูกพี่ได้ป่ะผมอยากเลี้ยงหมา เออยิงมาเลยครับพี่ยิงมาเออยิงมาเลย พี่ไม่รู้แล้วนี่โล่สะท้อนดาวเมจชั้นสูงเลยนะเนี่ย มึง มึงเลิกจริงแล้วถอยหลังไปเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่บ่าวอุ๊ย อ่าดีดูสะท้อน damage จนตายสะท้อน โดนกูเอาโล่สะท้อนจนตายว่าตายเฮ้ย เดี๋ยวนะโล่ผมเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โล่ เชี่ยโล่กูเหลียงจ้วเลยสัตว์ ไม่ใช่เหลียงจ้วดิ เหลียงอ๋อยเลย โอเค ไม่เป็นไร ฉันจะ ถ้าถ้านายพังไปฉันจะเลิกถึงนายนะ กัปตัน ผมเชื่อใจในตัวคุณโล่ของฉัน ผมว่ามันไม่ทำให้กูตายหาระหว่างทางนะผมว่าไม่เจออะไรพี่เลนพี่เลนแบบ โอ้วันดีก็มีไอไอตัวประหลาดใหม่ๆมันชื่ออะไรนะ ชื่อตัวห่าอะไรนะไม่รู้เหมือนกันไอตัวดำๆที่แม่ง ฟังเสียงได้แต่ไม่มีแต่ไม่ตาบอด สวัสดีครับผมเอา diamond นะ ตอนนี้ไม่มีตัวอะไรแปลกๆใช่ไหมโอเคผมต้องการทอง โดฮะ ตัวนั้นมี diamond คนเราต้องการ อ่า หายากมากๆเลยเอ้ย กูเสียวหลังอ่ะ ก็มีตัวอะไรมาเจอเอ๋ด้านหลังแล้วผมก็ตายหาแล้วของผมก็ตกแล้วผมก็ตายแล้วผมก็กลับไปเกิดใหม่แล้วผมก็ต้องหาของใหม่แล้วก็ตายห่า ใช่ เพชรหนึ่งเมตร มีอีกเมตรป่ะ ขอเพิ่มนะ ได้โปรดเถอะพระเจ้า ควยเอ้ยพระเจ้าไม่มีจริง โอ้ พ่อมาพ่อมา เหี้ยพ่อมา ไอ้สัตว์ ไปทางอื่นนะระเบิดทางอื่นดีกว่าทางนี้อ่ะเดี๋ยวกูตกลาวาแน่ ก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับไปนู่นแล้ว กูรอดตายแล้ว กูไม่ตาย อู้สลามเกิดอีกแล้วอุ้ยนี่มันที่ฟาร์มสลามฉันดี อ่าแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอาสลามไปทำอะไรต่อดิ อู้ฉับทีเดียวตายห่านี่ นี่ กินอาหาร กูไม่ กูไม่สลามเกิดเยอะมากแต่ปัญหาคือด้านไอ้ลาวาที่อยู่ด้านบน อ๋อสลับ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ เฮ้ เฮ้ย เอาฮะ ฮะ เฮ้ What the fuck อีหยังนี่ สวัสดีครับผมแค่มาหาของ ได้โปรดเถอะให้ผมหาของดีๆได้โปรดเถอะนะอย่ามา จองเวรจองกรรมกูเลยอุ๊ย มึงอย่าหลอยตูดกู มึงอย่าหลอยตูดกู อืม ไอ้หาย อืม อ่ะฮะ มันจะตีกูตกลาวานี่แผนการชั่วร้ายของพวกแกใช่ไหมตายซะสิแน่ ใจเย็นพี่ พี่ใจเย็นพี่พี่พี่วางวาเดสต้าพี่ลง ถ้าพี่ไม่จากไม่อยากเจอ ไม่อยากเจออะไรดีวะ เอ่อ ไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงโอ้โหมึงยิงเป็นคอนโบเอ้ยย่อ ย่อกูโดนเซตหย่อเนี่ยกูถอยละ โอ้ย มันเล่นจาก วิ่งวิ่งวิ่งกูจำอ้าวแล้วกูอยู่แล้วเฮ้ย ไอ้ห่ายิงกูจังเลยเฮีย มึงนี่ก็ยิงกูจัง ไอ้เฮียยิงกูซะเป็นแบบ ไอ้เฮียลูกขนุนเลย กูมีหนามขึ้นตัวแล้วเนี่ย หนามที่ชื่อว่าลูกธนู ไอ้ห่าไม่ยิงจังเลยนะกูกลับบ้านละ กลับละกูไม่อยู่ละ ได้ดิเดี๋ยวเราต้องการหาสิ่งนั้นน่ะ สลามเกิดอีกแล้วแต่ละลายเป็นสลามช้างหรือไงวะเนี่ย เราต้องการสิ่งนั้นนะทุกคน amethyst geode นะ ไม่ได้เราไม่ต้องการ amethyst นะเราต้องการหินสีขาวที่อยู่กับ amethyst อะ หินขาวๆอะเออ แต่ monster ฝั่งนี้มันน่ากลัวเกินไป ทำไมเหรอกูเลยไม่ถนัด ไม่เสียงวางไม่ได้อีกไอ้ห่าเฮ้ยนึกว่าบน พี ซี นึกว่าทำได้แบบบน พี ซี ฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรสีฟ้า ใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า ลงไปดูต้องลงไปดูต้องลงไปดู อย่าลืมกด shift ไม่ใช่กด shift ดิอย่าลืมกดย่อ ใช่ได้ใช่ได้ ไม่จีโอดไม่ว้าวไม่มี เดี๋ยวเราเจอ diamond อีกหนึ่งอันนะ สวย สวยมาก มีมีเพิ่มฮะมีเพิ่ม สวยครับสวยสวย งดงามเลิศประเสริฐศรีแต่แต่ได้มาสองอัน โอ้ยกูเดาใจ น่าจะจริงๆมีเพิ่มป่ะไม่มีโอ้โหเลยวะ โอ้โหเลยวะ <sighs> หายใจ ยับยับ บอกว่าไม่เจอไอ้พวกสกอตเทเทลิสเลยพวกนั้นนะไอ้พวกเมืองใต้ดินอะ ใครส่งรูปมา โอ้ยเฮียพวกถือวาเลสตามาอีกละ ไปไกลกูเลยได้ไอ้พวกคงกระดุย ใครส่งรูปมาแป๊บนึงนะขอ เออกูรู้ว่ามัน monster มันเกิดน้อยเออ แต่พวกเฮียว่าที่มันใช้วาเลสตามันก็ยิงกูได้อยู่ดี ตอนนี้ก็ปากถอดไว้เดี๋ยวแม่งมีตัวหาอะไรเกิดตัวพี่เลนอ่ะ แล้วพอชอบใช้วาเลสตายิงกูรัวๆไอ้เหี้ย สลับกันยิงเฮ้ยเดนตรงนั้นมี diamond อีกแล้ว โอ้พระเจ้าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะแล้วเรากูจะกลับบ้านไงอะ แล้วมาที่จีโออยู่ไหนอะแค่เจออะเจอเจอปุ๊บกูจบคลิปแล้วเนี่ยไอ้ มึงมาทำไมเนี่ยไอ้พวกหมัดมวย มาไอ้สัตว์ซอมบี้มึงมึงบี้แล้วมึงเจ๋งมากเลยไอ้เวนนะ เข้ามาดิ ไม่ถ้ามึงไม่มีวาเลสตากูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ โอเคได้มาแล้ว เอ้ยไอ้ห่าไม่งมาจาก เสียงตรงไหนวะ ตรงนั้นพี่วีอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอา diamond นะ อืมอืมผมมีสปาร์ต้าไอ้เหี้ย The Sword Man เย่ให้ เมื่อกี้ก็นัดส่งรูปมา ไอ้อุ้ยอุ้ย เชื่อเชื่อ เชื่อมึงมึงมึงอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นพี่ตรงตรงนั้นมีลาวาพี่ใจเย็น ลำบากไม่ถึงอีกโอ้ย ชีวิต หลบ หลบอ่ะโลกกูแตกอ่ะมึงเอามึงจะเอาเหี้ยอะไรอีกมา โอ้ย มึงอย่าเผลอไปตีดิ ตัวฉัน แล้วโล่ไม่เสียสะท้อนดีเลยนะ เออโล่กูแตกแล้วมึงยิงจังเลยนี่เหี้ย แล้วแม่งสลามเกิดเพียบเลยไอ้ชาย โอเคโล่กูพังละ มา มึงจะอะไรก็มามา กูไม่มีโล่ เมียเขาไม่มีโล่เขาต้องสู้ด้วยดาบของเขาเข้ามาสิพวกเวรขอแค่มึงไม่เจอไอ้ตัว creeper หรือไอ้ตัวเหี้ยอะไรมาที่ยิงธนูกูได้ เอออืม อืม อืม แม่งเดินยากชิบหายเลย มึงปรับปุ่มใหม่ได้ป่ะ กูไม่ถนัดกับการปุ่มเดินแบบเนี้ย ส่วนใหญ่กูใช้ปุ่มลาก เออไอ้ห่าแม่งเอ้ยเดินยากเดินเย็นโอ้ยอดดูนี่สีลาวาเต็มไปหมดเลยมึงจะให้กูตายเออ diamond สองอัน บูไม่ใช่ diamond สองอันดิ diamond อีกที่หนึ่ง แต่เราก็ได้ double diamond มีเพิ่มป่ะ ต้องถามเฮ้ยมีมีมีเพิ่มอ่ะมีเพิ่ม ไอ้เหี้ยแม่งลาวาอีกแล้วมึงจะเยอะอะไรนักหนาวะเนี่ย ไอ้ diamond โอ้กูโรยกูโรยแล้ว โรยแต่เขียเลยแต่ ไอ้โอ้แม่งเอ้ยมึงมึงจะเยอะอะไรนักหนาเนี่ยลาวา มันเป็นโรคอะไรกันเนี่ย มึงเลิกมึงจะเลิกเอาลาวามาเผาหัวกูทีดิ ไอ้เหี้ยแค่ซอมบี้กูก็จะตายห่าแล้วมึงเอาลาวามาลาดหัวกูอีกนี่กูไม่ตายห่าเป็นไก่ย่างห้าดาวเลยหรือไงเนี่ย แค่กูมาเจอพวกผีหานรกเดินดินพวกนี้กูก็จะตายห่าแหละ กูจะหาเมทิจิโอยังไม่ได้เลยซ้ำเนี่ย ของสำคัญอยู่ตรงนั้นเลยนะโอ้มึงมาอีกแล้ว มึงมาเลยมา มึง อืม อืม เดี๋ยวว่าเมทิจิโอมีสักอันป่ะ เชี่ยไม่อยากตายเลย ขอเธอเจอสักอันนึงอ่ะอย่างน้อยก็แบบกูเหลียบไปเห็นปุ๊บแล้วก็โอ้กูจะจำไว้ตรงนี้ที่มีอเมทิจิโอไว้เนี่ย แม่งไม่มีเลยสัตว์ มึงหายากหาเย็นจังเลยเนี่ย ของสำคัญแม่งของสร้างบ้านทรัพยากรที่เราต้องการมันอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ย แต่ตอนนี้คือผมไม่มีโล่ฮะ save ตัวเองสบายใจสุดกูไปเอาโล่ก่อน สลามสลามโดนแมกมาเผา แล้วเราก็ได้สลามฟรี เชี่ย กุนเชียง เดี๋ยวลงลาวาอีกโอ้ตรงนี้ไงถ้ำเรา กระปะนะตอนนี้เราก็ได้เพชร ประกอบการมาก็เจ็ดอันเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแต่เราไม่เจอสิ่งเราต้องการนั่นคือมาที่จีโอด อ้าวเดี๋ยวบอกว่ากูต้องไปหาหลังไม้นะ เอ่อ กี่โมงแล้วเนี่ยสิบ สิบแปด สิบเก้า สักประมาณยี่สิบเดี๋ยวเขาไปไลฟ์สดเกมมาไม่ใช่ไหมครับดิ อาร์ โอ วี ถึงจะไม่ค่อยมีคนดูกูก็ไลฟ์อยู่ดีเพราะว่า ขยันไว้ก่อนทุกอย่างไว้ว่าที่หลัง ถ้าฝนตกระหว่างนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์แหละเออ สามสิบนาที อืม ลงด้ามไม่เจอสิ่งเราต้องการแต่ไม่เป็นไรเราขึ้นไปด้านบนเพื่อ คาบโล่ก่อน เราไม่มีโล่เราสู้ไม่ไหวฮะ เราต้องการแค่โล่แหละ เออ เออคือช้ามากเลย โอ้ตอนนี้รอไปสองกิกยี่สิบนาทีทำไมมันเยอะจังอะ หรือว่ายิ่งเราขยับเยอะยิ่งเฟรมเฟรมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆไง หวังว่าเป็นแบบนั้นนะกูเลยแบบ เลยแบบเฟรมเยอะปุ๊บแล้วแบบ <coughs> ลาก่อนมือถือ พื้นที่แม่งแดงเป็น แดงชิบหาย โอเค สำหรับว่าภารกิจวันนี้ก็ไม่สำเร็จนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้อง ก็ต้องลงทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จแหละเดี๋ยวค่อยเคลียร์ไปที่นี้ทีละนิด จนกว่าจะหาไปที่จีโอได้อาจจะต้องมีการหาไปที่จีโอ อี พี สอง โอเคตอนนี้คลิปมันก็ยาวแล้วเนาะ สามสิบนาทีเกือบสี่สิบละ เจอกันใหม่ครับก็ไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์กันด้วยก็เจอกันใหม่ฮะ ผมไม่ถนัดนะมันไม่ได้เล่นเหมือนคอม